สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาดูดวงนะคะ คนที่เกิดนะคะ วันศุกร์กันค่ะว่า คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ เป็นอย่างไรนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำเดือนมีนาคม คนที่เกิดวันศุกร์ในช่วงนี้เนาะ เรารู้สึกว่าเราเศร้าสร้อย เราเหงาหงอยเนาะ รู้สึกเหมือนอยู่ตัวคนเดียวนะคะ รู้สึกหมดหวัง รู้สึกผิดหวัง รู้สึกว่าสิ่งที่คาดหวังไม่ได้ดังใจ แต่ว่าตัวคุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะ ดังนั้นน่ะ จังหวะที่คุณคิดอ่ะ จังหวะที่คุณแบบดิ่งอ่ะ ถ้าคุณคิด และจมอยู่กับมันนานๆ มันจะ กลายเป็นความทุกข์ นะคะ สิ่งดีๆอ่ะมีอยู่รอบข้างนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินหรือว่าในเรื่องของงานที่จะเข้ามา ในเรื่องของเงินบอกเลยอย่างที่อาจารย์แอนบอกนะคะ เงินน่ะจะดีมาก คุณจะมีโชคนะ จากการเงินนะ จะหาเงินได้ดีนะ ในเรื่องของงาน ใครตกงานมีโอกาสได้งานที่ดีงานที่มั่นคงเลยค่ะที่ทำงานอยู่นะคะ เป็นงานที่มั่นคง เป็นงานที่สร้างชีวิต เป็นงานที่สร้างครอบครัว ในส่วนของความรัก ถ้าโสดเดี๋ยวอีก 2-3 เดือนอะหรือบางคนเร็วกว่านั้นเดี๋ยวจะมีคนที่ดีๆเข้ามาอาจจะเป็นการมาจากการเดินทางมาจากต่างประเทศ หรือไปท่องเที่ยวแบบต่างจังหวัดท่องเที่ยวภูเขาท่องเที่ยวน้ำอะไรเงี้ยคู่จะเป็นแบบมาจากตรงนั้น นะคะ หรือถ้าสมมุติว่าคนมีคู่นะคะ จะมีเกณฑ์ที่จะได้ไปพักผ่อนไปท่องเที่ยวนะ ไพ่ ไหนดูซิสุขภาพจะเป็นอย่างไรสุขภาพเนี่ยให้ อาจารย์แอนแนะนำแล้วกันอาจจะมีการปวดหลังเนาะส่วนใหญ่จะเป็น สุขภาพทางด้านเจ้ากรรมนายเวรมากกว่ากรรมเก่าเข้ามาเล่นงานทำให้สุขภาพไม่ดี อุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรแผ่เมตตาให้กับเขานะคะ ไพ่จะบอกอะไรไพ่จะบอกว่านะคะตัวคุณอ่ะจริงๆแล้วคุณสามารถผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้นะแต่ตัวคุณเองก็จะแบบคอยเป็นห่วงคนด้านหลังว่าคนข้างหลังเขาจะเป็นยังไงบ้างจริงๆแล้วว่าถามว่าคุณเป็นห่วงได้ไหมห่วงได้แต่อย่าห่วงจนตัวคุณเองอ่ะงานล่าช้าคุณ เดินหน้าลุยเลยทำให้มันเสร็จม้วนเดียวนะคะเก็บความเป็นห่วงเอาไว้ให้งานสำเร็จให้สิ่งต่างๆลุล่วงแล้วก็กลับมามีเวลากลับมาดูแลเขาแต่ถ้าคุณทำงานอยู่แล้วคุณยังมีห่วงอยู่กลายเป็นว่างานก็ไม่ดี เรื่องครอบครัวเรื่องคนที่คุณเป็นห่วงก็ไม่ได้ดีนะ สรุปไพ่นะคะของคนที่เกิด วันศุกร์ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะจะมีการแบบว่า เขาเรียกว่าถ้าค้าขายเกี่ยวกับที่ดินนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ในช่วงนี้ค่อนข้างโดดเด่นค่อนข้างดีเนาะมีโอกาสสร้างเนื้อสร้างตัวให้ระวังนะความเจ็บป่วยของคนที่บ้านให้ระวังเกณฑ์การสูญเสียนะคะ ในช่วงนี้คุณจะฝ่าฟันอุปสรรคไปได้อาจารย์แอนแนะนำให้เสริมนะ คุณและครอบครัวไปทำบุญลงศพ ก็จะยิ่งดีนะทำบุญด้วยดอกไม้สวยๆนะคะก็จะได้แบบ ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้ นะคะ